เฮ้
วันซีเพรสโซ่
ย สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ Lek Jra 555 วิววันนี้นะ เราจะกลับไปซ้ำร้านของกินทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราไปมา เพราะว่าวันนี้นะคะ มีการหิวเครื่องดื่มเกิดขึ้น เราก็จะต้องลากสังขารร่างกายเราออกไปในวันฝนตกแบบนี้มันจะต้องกิน มันจะต้องกินค่ะ ฉะนั้นเราไปกินกันเลย ตามไปตามไปตามมาตามมา เฮ้ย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  อันนี้คือเครื่องบดใหม่เหรอ
ใช่
เฮ้
วันซีเพรสโซ่เอพัท
ย คืออะไรวะ
รุ่นมัน
ล็อกล็อก
น้องเป็นแม่เหล็กตรงนี้ ปั๊บ
ว้าว
ได้ต่อไป
กินแบบนี้นะคะ มาตำรอบสองค่ะ รอบสามสิ <laughs> ต้องมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก บ้านก็อยู่ตั้งไกลทำไมไม่ส่งแก๊ปไปวะ โอ้ยให้เพื่อนลำบากเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่อีกทางหนึ่ง
เอาชิบหาย
อืม
โอ้ย กูต้องหมุนได้
ต้องหมุนไปเรื่อยๆจนมันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแล้ว
มันตีใช่ไหม
ก็ถ้าทำ speed ดีๆก็จะประมาณ30กว่าวิ37
ทำไมมันลำบากกว่าเดิม
ยอมแพ้ไหม
ไม่เว้ย
มันหมุนยากด้วยเพราะว่ามันต้องบดละเอียดกว่าเดิมด้วยอันนั้นมันก็หมุนง่าย อันทามอตัวนู้นอ่ะหมุนง่ายอยู่แต่ว่ามันก็มันบดไม่ได้ระดับมันไงแต่มันบดตั้ง3 นาทีอ่ะ3 นาทีครึ่งเลยแหละ ยังไม่ใกล้เคียงเลย <laughs> ตัวนี้ไอ้เฟืองฟันบดมันอ่ะก็ใหญ่ใหญ่กว่า ใหญ่สุดแล้วมั้งตอนเนี้ยของมันอ่ะ
เฮ้ยเอาเว้ย
ถูกทางแล้ว
เอา
อ่ะ แชมป์
นี่
เดี๋ยวให้กดเองเลย
พระเอก พระเอกกูมา แม่ง โคตรเท่ อ๋อต้องใส่น้ำร้อนเข้าไปก่อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆก็ลืมแหละมันต้องอันนี้ไว้ก่อน มันต้องแบบว่าทำให้มันอุ่นอุ่นไว้ก่อน เมื่อกี้ก็ลืมทำ
อ๋อ
หรือว่าหกเหมือนเดิม นี่ตรงกระบอกมัน
เออ
ทีนี้ก็ อุ้ยน้ำหยด เติมน้ำ อ่ะรอง้างแขนมันขึ้น
มันต้องเอาอะไรใส่ไหม
เออแก้วไง ตรงรูปะล่ะง้างแขนขึ้นเออน้ำมันจะลง เออง้างขึ้นให้มันสุดเลย
เป็นนักเพาะกาย
เออ ไปอีกไปอีก
อ๋อทำไมมันไม่ออกมาอะไรเลย
ยังเดี๋ยวต้องกดลง โอเค แป๊บหนึ่งประมาณ10 วิ
1 2 3 4
แขนบัง
5 6 7 8
โอเคไปโลดค่อยๆกดลงมาจนมันมีน้ำออก มุมไหนดี ใกล้แล้วออกมาแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปให้สุดไปให้สุด ไปให้สุดไปให้สุด โอเคง้างขึ้นอีกนิดนึงง้างขึ้นหน่อย ง้างมาง้างไปง้างไปเลยง้างไปเลย
งานจนสุดเลยเหรอ
เอากดลงมาอีก เยี่ยม อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย จัดไป ก็
สรุปแล้วนะวันนี้ฝนตกหนักมากคงต้องกลับบ้านกันแล้วแหละเบื่อหน้าฝนจังเลยอุตส่าห์ว่าจะไปหาของกินต่อ แล้ววันนี้เราจะรอดูวอลเล่ด้วยมันจะดึกนะเศร้าจุงเศร้าใจจังเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนวันนี้อาจจะมีแค่นี้ก่อนแต่เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางเป็นเพื่อนกันต่อไปเพราะตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยบาย
2,000 years later.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกแล้วเดินทางเป็นเพื่อนกันเวอร์ชั่นตำซ้ำสองซ้ำสามซ้ำสี่ซ้ำกี่รอบไม่รู้วันก่อนนะเราไปตำกาแฟมาพร้อมกับทำเองด้วยวันนี้นะเราจะต้องไปตำน้ำเต้าหู้และปลาท่องโกอีกรอบเพราะว่ารอบที่แล้วเราไม่ได้กินปังนึ่งนะวันนี้เราจะได้กินไหม ให้ถ่ายกันดู <laughs> อยากกินจริงๆนะเราก็อยากกินปลาท่องโกด้วยอ่ะวันนี้เราต้องกินให้ได้ไปกันเลยจ้าไปกันเลยจ้า
A few moments later.
มาอีกแล้วเต้าหู้กลางซอยสองจ้านี่คือสิ่งที่เราตั้งใจไว้ปลาท่องโก นี่ขนมปังนึ่งด้วยเฮ้ยเรามีหลายแบบเลยเราจะกินอันไหนดีนะว้าวกินหอมตลบอบอวนมากเลยนี่คือที่ได้นะคะอันนี้เป็นปลาท่องโกที่เราอยากกินแล้วก็ปังนึ่งจ้า แล้วก็มี นี่น้ำเต้าหู้กับเต้าหู้น้ำขิง หอมมากเลยอ่ะตายแน่ตายแน่จะถึงบ้านไหมเนี่ยมันจะต้องกลับไปกินที่บ้านนะ จะเอาไปฝากแม่ด้วยอยากกินมากเลยมันหอมตลบอบอวนมากเลยไม่ไหวแล้วปลาท่องโกก่อนแล้วกัน ดี เอาล่ะเดี๋ยวกินเสร็จนี่โอ้ยอยากกินน้ำเต้าหู้ขึ้นมาเลย <laughs> เดี๋ยวเสร็จนี่ก็จะขับรถกลับบ้านแล้วนะคะฉะนั้นก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกันด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยเดินทางเป็นเพื่อนกันจะไปที่ไหนนะคะเราพบกันได้เลยวันนี้รีบกลับบ้านไปกินของกินแล้วขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสวัสดีค่ะ bye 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 นี่เราจอดรถอยู่นะเราไม่ได้ขับรถเราปลอดภัยเราทำอะไรก็ได้ ไปแล้วจ้า bye